ทุกคนหนูมีอะไรจะถามจากใจคนที่เล่น อาร์ โอ วี ไม่เป็น แล้วตอนนี้มีคูปองอยู่เจ็ดสิบสามแล้วมันแบบเหลือๆจากที่เติมมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองในราคาเก้าสิบบาทอะคุณพี่ คือจะซื้ออะแต่มันเหลือแค่หนึ่งวันอะทุกคน คือช่วยเลือกหน่อยว่า อันไหนมันดี คือตัวเนี้ยหมายถึงว่าหนูรู้ว่า skin มันสวย คืออยากได้สองตัวเนี้ย คืออันไหนดีอะพี่ขาสักอันหนึ่งอะคือตัวเมื่อกี้นะกับตัวเนี้ย มันชื่ออะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยคุณพี่อันไหนคือ อันไหนเราควรจะซื้ออะเนี่ยคือตัวเนี้ยตัวเนี้ย อันไหนมันดีกว่ากันอะคืออันจริงก็เข้าใจนะว่าแล้วแต่คนเล่นตำแหน่งนู้นแต่นี่เล่นไม่เป็นไงคะแต่ว่ามันอยากซื้ออะค่ะ มันลดแล้วทั้งที่อะคุณพี่ เออก็อยากจะมีไว้แบบจับจองมีไว้หน่อยถึงเราจะไม่มีตัวนี้ก็ตามนะคะ แต่ว่าก็อยากจะมี skin เก็บไว้เผื่อสักวันหนึ่งเลยใดอย่างเงี้ยอนาคตมองไกลเด้อเอาจริงๆคุณพี่มันคืออันไหนอันไหนที่ควรต้องมีอ่ะคือหนูเล่นไม่เป็นอ่ะ แต่ว่าก็อยากมีอ่ะเข้าใจปะตัวเนี้ย เอ โอ ไอ เนี่ยมันชื่ออะไรอ้อยใช่ปะเฮ้ยหนูว่าใช่ที่เขาเรียกกันว่าอ้อยอ้อยปะใช่ตัวนี้ปะกับอีตัวผมแดงที่ใส่แว่นน่ะเนี่ยมันเหลือแค่หนึ่งวันเองอ่ะพี่สิบเก้าคูปองเนี่ยหนูเอาตัวไหนดีอ่ะเอาตัวไหนดีอ่ะเออแต่ว่าคลิปนี้อ่ะเออลืมบอกคลิปนี้ต่อกับคลิปที่แล้วนะคะคลิปนี้ก็จะมาเล่นอาญาอีกเช่นเคยอ่ะเนี่ยหาห้องเจอพอดีเลยคุณแม่ค่ะคลิปที่แล้วที่เห็นหนูแบบวินวีนภาคแล้วแบบดูวินวีนอย่างเงี้ยหนูอ่ะพยายามเขาเรียกไงคือไม่ได้วีนจริงนะคะให้มันดูพอมีสีสันนะคะจะได้แบบเป็นที่จดจำว่าช่องนี้นี่ที่เล่น อาร์ วี แล้วชอบวีนเฮ้ยแต่มันไม่ใช่ภาพจำที่ดีปะแต่ก็ก็ไม่แย่นะมันแย่ค่ะมันแย่อ่ารอบนี้หนูก็กดมาอาญาเหมือนเดิมนะคะในโหมดจัดอันดับกับคุณเพื่อนคนนี้นะคะคนเดิมเลยกับคลิปที่แล้วนะคะมาดูว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าไม่จริงๆมันคือวันเดียวกันคลิปเดียวกันต่อกันแต่แค่ว่าคลิปมันจะยาวเกินจนเกินไปก็เลยเออแบ่งออกมาเป็นสองคลิปเอยใดนะคะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยนะคะโอเคตอนนี้หนูเดินเลนมากับไอหัวไอผมสีขาวคนนี้เสื้อสีขาวนะคะมาเจอกับเทลแล้วก็ต่อ skill หนึ่งเข้าไปนะคะก็เข้าแหละน้อยมาก skill สองยังไม่ up เลยค่ะยังไม่มายังไม่มาให้ up ขึ้นหัวไม่ได้บอกถอยก่อนถอยค่ะเพื่อนเออเห็นเลือดน้อยก็กดถอยก่อนนี่ค่ะ skill สองพร้อมขึ้นหัวพร้อมเพิ่มโล่ให้แล้วค่ะเพื่อนค่ะโอเคจากตอนนี้ก็ตอดป่าไปนะคะใช่ไหมมันเรียกป่าใช่ปะไม่อยากพูดผิดอ่ะเดี๋ยวโดนแบบโดนอีพวกมาสอนอะเออแต่สอนได้สอนได้บอกได้แนะนำให้คำแนะนำไม่เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสอนก็ไม่รู้อ่ะขึ้นเกาะเพิ่มโล่ให้เพื่อนแล้วต่อไปอีกหนึ่งตายอีเทลตายอีเทลตายจบเลยแก๊กนะคะแต่ว่าเราไม่ไหวเพื่อนเราไม่ไหวเพื่อนเราไม่ไหว ไปต่อ skill หนึ่งไปนะคะ skill สองยังไม่กด <laughs> เฮ้ยแกคือภาคแบบไม่รู้เรื่องอะ อีแก๊กดึงพลาดโป๊ะนั่นไงอีแก๊กตาเข อย่าอย่าไปว่าเขาเดี๋ยวเขาดูคลิปนี้ดูมิ้นด่าทำไงเนี่ยเขาไม่ดูหรอกค่ะไม่ได้ดังขนาดนั้น อืมตอดไปเล็กน้อยนะคะระวังตายนะคะแก๊กขา อ่ะก็ skill หนึ่งไปเมื่อกี้เพื่อนก็เสริมไปยังไม่กลับด้วยเพื่อนไม่กลับด้วย เอาหนูกดไประวังพุ่มไม้เฉยโหแต่เทลนี่ระยะไกลมากเลยเนาะ อยากเล่นเทลบ้างอะแต่เทลตัวบางอะทุกคนแต่ว่าเทลก็แรงเหมือนกันนะ ไม่อย่าพูดเลยเดี๋ยวเขาหาว่าโง่ อันนี้เพื่อนจะกลับบ้านหนูโดดลงไหมกลับด้วยกลับด้วยเลยเพราะว่าอ่ะโดดลงเฉยเหมือนจะ โดดไปไหน ขึ้นไม่เติมเพื่อนหรอ <coughs> เสียงแปลกนะเราอ่ะกลับมาวกกลับมาเพราะว่าเพื่อนเรากลับมาแล้วอ่ะซื้อของซื้ออะไรไปก็ไม่รู้ ก็คือไม่รู้มันชื่ออะไรด้วยซ้ำอ่ะไม่ทันได้อ่าน อ่ะต่อ skill หนึ่งใส่เทลกับแกร็กนะคะโดนคลิปไปด้วยเลย ใช่ไหมได้คลิปเนาะใช่ถูกโดนดึงไปนี่ตายกด ulti ใส่ยังไงคะเนี่ยเฮ้ยพากย์ไม่เป็นอ่ะพยายามทำให้สนุกมันสนุกให้ไหมเนี่ยโป๊ะนี่จบนะคะปึ้งจบปึ้งเดียวเลยจบ เฟี้ยวเงาะ นี่นะคะตอดป่าไปเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ เกมนี้ดูชิลกว่าเกมที่แล้วอีกหน่อยทุกคนว่าปะ จังหวะนี้นะคะก็เอาตัวนี้ <laughs> มันไม่ใช่ Dark ใช่ไหม มันไม่ใช่ Dark Slayer ใช่ปะที่ไม่ใช่ตัวนั้นอะตัวสีขาวอะเออนี่แหละเอามังกรสายฟ้านะคะนี่ขึ้นหัวอีกอันนี้กดผิดนะคะบอกเลยว่ากดผิด ต่อไปนะคะยังไง มีคนมา ulti ใส่มังกรเฉย ยังไงคะเนี่ย skill หนึ่งต่อใส่เทลไปจ้าเทล ulti พลาดนะคะเนี่ย เฮ้ยพี่หนูพยายามให้มันทำสนุกสนุกไหมสนุกกี่โมงอะ ตอนนี้ ห้าทุ่มยังไม่สนุกให้เลยค่ะ ยังไงเข้าป้อมไป อันนี้ชื่ออะไรอะแก๊กใช่ไหม เออหนูไม่ได้ซื้อล้างเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้น้องอะมันดูอยู่ใช่ปะน้องมันดูหนูแบบผ่านไม่รู้มันดูได้ใช่ปะพี่ว่าเล่นอยู่มันดูได้ทั้ง map เลยเห็นทุกตัวเลยมันบอกว่า ทำไมไม่ออกล้างอะมันอยู่อีกห้องนึงมันมันมาเคาะประตูทำไมไม่ออกล้าง ล้างคืออะไรล้างคือไหน เยี่ยมเยี่ยมมากอะคือไม่รู้เรื่องอะคุณนาเล่นไม่เป็นนะคะ โอเคตอนนี้นะคะไปเติมกลางจะขึ้นหัวใครนะอ้าวตายแล้วเหรอ อ้าวน่าจะตายแล้วมาไม่ทันไม่เป็นไร เราทำอะไรจังหวะนี้ยืนนิ่ง ตอดป่าไปเล็กน้อยนะคะเพราะว่าหวังเงิน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยังไงยังไงไฟไหมไม่จ้า อะไรยังไม่พร้อมนะคะ ก็คือไอ้ skill เนี้ยที่มันแบบมันจะมี flicker ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ flicker อะไปเอาอันนั้นมาคือไม่ได้ใช้เลยไม่ได้กดเลยทั้งเกมคือไม่ได้กดเลยเอามาทำไมเอามาเอา flicker มายังดูมีประโยชน์กว่าอีก ไม่รู้จังหวะนั้นอยากเอามา นี่นะคะมาประทะกับแก๊กตอนนี้ไปขึ้นหัวจังหวะหนึ่งเอ้ย skill หนึ่ง กดเข้าไปไม่ติดไม่โดน พี่ภาคภาคดีเลมกันเนาะ ทุกคนก็ดูดูไปหนูไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็ดูไปดูเฉยๆอะ ดูตัวเองเล่นอยากลง นี่ชื่อน้องหนู เอาละ ulti ไปและแล้ว skill หนึ่งอีแก๊กนี่อันนี้อันนี้พยายามดูว่าอันนี้ไงจังหวะนี้แหละที่บอกว่าทำไมไม่ออกล้างล้างคืออะไรนี่งงอยู่เมื่อกี้เปิดมายังไงใครตายมันตายโป๊ะนี่ไงจบ แล้วหนูได้คิวด้วย อุ้ยเพื่อนจะตายไหมถอยบอกเพื่อนถอยถอยก่อนแล้วไม่ไหวถอยตาย คนที่จะตายน่าจะเป็นหนูไม่มันตายนี่ไงนี่แหละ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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ยังไม่สะทกสะท้านเมื่อกี้เหมือนกดกดไปให้มันเออเออก่อนว่าเอ้ยเฮ้ยโดนดึงโดนดึงนี่อันนี้ต้องมีอันนี้จังหวะนี้ใช่ไหมที่เราจำเป็นต้องมีล้างเพราะจะได้ล้างเวลาโดนแก๊กดูด อืมถูกไหมไม่รู้ถูกหรือเปล่าพูดไปก่อน เนี่ยน่าจะตอนนี้แหละน่าจะตอนนี้แหละที่หนูไม่เอาไม่ออกล้างแล้วมันก็มาเคาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูหนูกำลังเออเออว่าเอ้ยอันไหนคือล้างเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อืมตายเอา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 งงงงตายคุณนานี่สามคิวแล้วนะคะ ไหนเมื่อไหร่จะซื้อไอ้ล้างไอ้เม็ดอะไรน่ะซื้ออยู่ไหน ซื้อสิ อันนี้ทำอะไร น่าจะเอออะน่าจะเออจริงนี่นี่เตรียมซื้อละวนหาอันไหนคือล้างอันไหนอะนี่กดดูทุกอันเลย <laughs> ล้างอยู่อันไหน เล่นไม่เป็นหรอคุณหมานี่กำลังงงๆแล้วก็กดทีละนั่งอ่าน ว่าไหนคือล้างอ่านอ่านเข้าไปไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องกับชาวบ้านชาวช่องเขาเลยค่ะ แต่หนูรู้แล้วอันไหนคือเปิดแมปนี่เปิดแผนที่ เห็นแล้วค่ะเพิ่งอ่าน แต่นี่ไม่จริงล้างคืออันไหนดูมันเขียนภาษาอังกฤษใครจะไปอ่านออกโรมมิ่งฟื้นฟูเนี่ย พี เอส เนี่ยน่าจะเพิ่มเลื่อนปะ แต่ไม่รู้อันนี้ก็คืองงๆนั่งอ่านอยู่นี่ซื้อมาก่อนเห็นมันรูปโล่ ซื้อมาก่อน อันนี้เริ่มเอ๋อละเอ้ยมันใช่ไหมวะ มันใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะถูกไหมวะนี่มีการเปิดเช็ค เปิดเช็คของนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จังหวะไหนเดินไปถามนางว่าอันไหนคือ อันไหนคือล้าง จังหวะนี้ใครได้ dark ไปไม่รู้ดูยังไงอะว่าใครได้ dark อันนี้ขึ้นวูคองใช่ไหมชื่อนี้เนาะ น่าจะถูกแล้วก็มาเอา buff ฟ้านะคะของศัตรูค่ะศัตรูนะคะศัตรู ไหนแล้วเมื่อไหร่จะซื้อล้างเขาบอกให้ซื้อก็บอกก็ซื้อไปสิ นี่นี่อันนี้แหละจังหวะนี้ถ้าเราอยู่บนหัวนั้นเนี่ยเราต้องมีล้างนะคะมันเป็นประโยชน์กับชีวิตนะคะมัน มันสำคัญต่อชีเนาะ คือถ้าชีวิตนี้ไม่มีล้างก็คืออยู่ไม่ได้ มันไม่ขนาดนั้น ไหนแล้วเมื่อไหร่จะซื้อล้าง เนี่ยเนี่ยโล่มาแล้วหนูเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราดูซิอีนี่มันจะนี่นี่เปิดมาละอันไหนล้างอันไหนนะถูกซื้อกูซื้อมาถูกไหมวะใช่ไหมนะนี่หรอใช่นี้ไหมนะอืมไม่น่าใช่นะเอ้ยจะใช่ไหมวะเอ้ยไม่น่าใช่นะอันไหนล้างอันนี้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยหรืออันนั้นวะ เฮ้ย ท้อตัวเองเหมือนกันเนาะคือตอนตัวเองเล่นอ่ะไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าพอมาเห็นตัวเองเล่นอ่ะมันมันเครียดเนาะ มัน มันตลกอ่ะ นี่จังหวะนี้น่าจะซื้อนี่กดโป๊ะนี่อันนี้นะคะล้างที่ถูกต้อง อันนี้แหละค่ะคือล้างที่ถูกต้องนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่เฮ้ยจริตจะเป็นอาญาที่จริงใจไปรับ damage ไม่ค่ะเมื่อกี้มันเดินออกมาแล้วเราโง่เดินไปหารับเพื่อจะไปรับ damage เพื่อ เฮ้ยคือจะเป็นให้ได้เลยใช่ปะอาญาที่จริงใจอ่ะ นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละโป๊ะตายยังตายจบ นี่ตอนนี้สามคิวแล้วก็ช่วยเหลือไปอีกเจ็ดนะคะ จริงๆถ้าเป็น support คนอื่นเล่นน่าจะช่วยเหลือไปประมาณยี่สิบได้แล้วแต่นี่เป็นหนูไงก็เลยเป็นเจ็ดอยู่ทำไม อะไรช่วยยี่สิบอะไรมันเพิ่งตายไปสิบเก้าอีกป่ะพูดว่าพูดอะไรไม่รู้สกอร์เลย อ่ะวันนี้ทำอะไร ซื้อถูกแล้วค่ะเชื่อป่ะพี่ว่าล้างเนี่ย คือไม่ได้ใช้ด้วยนะ ซื้อมานี่คือไม่ได้กดใช้ด้วยเท่าที่จำได้น่าจะน่าจะไม่ได้กดใช้ เพราะไม่รู้จังหวะนี่เอา โหเมื่อกี้นะถ้ามันไม่ flicker มานะตายแล้วตายแล้วนี่นี่นี่นั่นไงตายจริง น้องกลับกลับกลับมากลับมากลับมานี่ตาย ถ้าเอา flicker มานี่หลบได้แล้วนะไอ้ skill E คุกเข่าสีม่วงเนี่ยคือไม่ได้กดใช้เลยเอามาทำไมเอามาทำไมคะเนี่ยเอามาทำไมคะหนูเอามาทำไมลูกแต่เพิ่งนะคะเห็นอย่างนี้นะคะ เห็นป้อมฝั่ง ฝั่งเราแตกนี่ไม่ใช่นะคะเกมพลิกค่ะเดี๋ยวเจอนี่จริตกดถอยคนอื่นเขาถอยตัวเองตายอยู่ฟิลเป็นโค้ชเป็นไรเดอร์ เออหูแปดนาทีเอ๊ะแปดวินานจัง ห้าสี่สามสองหนึ่งนี่จ้ะเจ้าหญิงเกิดแล้วค่ะ เจ้าหญิงแบบใดเจ้าหญิงที่มีพลังที่สามารถช่วยทุกคนได้คือถ้าหนูถ้าไม่มีหนูคือทีมแพ้จบ จบแค่นั้นเลยคือง่ายๆแค่นี้ก็ต้องคิดให้ได้ คือต้องต้อง เฮ้ยเลิกพูดอย่างนี้ได้ป้าเดี๋ยวมีพวกอย่างนั้นมาเม้นใส่อ่ะรับไม่ได้นะคะ panic นะคะไม่ชอบนะคะอะไรอย่างเงี้ยอ่านไม่ได้นะคะคำหยาบก็ไม่เคยจะพูดนะคะทั้งชีวิตนี้เนาะ ตอนนี้นะคะเกมดำเนินมาที่สิบนาทีแล้วนะคะทุกคนเราทำอะไรลงไปบ้างยังตอนนี้นะคะกำลังจะลงไปเคลียร์ creep เลนล่างนะคะเพราะว่ามันดันมาขนาดนี้แล้วไงแล้วก็ไปหน่อยเนี่ยไม่ชอบให้ creep มันยิงโดนเราอะเมื่อกี้ก็ยิง creep ด้วยกันเองสิจะไม่ยิงดิฉันทำไมเนี่ยเลือดลดเลยโอ้ไม่เท่เลยอะ หนูแต่ว่าเมื่อกี้ไปเคลียร์ creep ฉันจะเคลียร์ให้หมดเนาะยังจะเหลือไว้อีกดูดิเต็มเลยเลนล่างอะไม่เป็นไรเราเราไหวอยู่ละกี่โมง ตอนนี้ก็เคลียร์ creep เล่นกลางกับเสื้อคลุมสีขาวนะคะชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าพิมพ์มาบอกได้นะคะทุกคน จริงๆก็ควรอ่านภาษาอังกฤษให้ออกแล้ว ตอนนี้ขึ้นหัววูคองนะคะตัวนี้โง่ยืนนิ่งไม่ใช่โง่ น่าจะเหม่อน่าจะแบบไปกินข้าวแม่เรียกไปล้างจานเอ้ย เก็บหน่อยอะไรเงี้ยเออก็แบบวางโทรศัพท์นี้เหม่อไงเหม่อ <laughs> ตัวอย่างเรียกผู้มากนะคะโอเค ตอนนี้นะคะ ulti อีกสิบ วิ skill สองอีกใช้ได้ละจ้า ฉันจะขึ้นหัววูคองนะคะตอนนี้เขาเหมือนจะ เอาป่าอย่างเดียวเลยอะแต่ว่าป่าไม่มีแล้วไม่มีให้เอาแล้วค่ะหนู แต่ตอนนี้ของออกมั่วสุดๆนี่แหละนี่แหละช่วยไปก้าวนี่แหละนี่แหละคือไม่ช่วยเลยแค่เกาะอยู่ข้างหลังแค่นั้นเลย skill อะไรไม่กด feel เป็นเห็บเป็นเหาเป็นหมัดอะไรอย่างงี้เกาะอย่างเดียว แต่ไม่เป็นไรเรากด skill หนึ่งต่อไปยังไงแล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้เนี่ย ulti เนี่ยมันมันอยากใช้แล้วอะกดใช้ใช้สิ อ๋อใช้ไปเออนี่ไงใช้ไม่โดนเฉย โอเคโอเคโอเค ต้องใจเย็นๆนะคะคนเรา คือเราอะไม่สามารถมาแบบหัวร้อนได้แล้วเพราะว่าเกมนี้เราเล่นไปนานแล้วเราแค่มานั่งพากย์เฉยๆ เราไม่ต้องมาเครียดอะไรนะคะบอกเลยอันนี้บอกตัวเองนะ นี่แหละเห็นไหมล่ะเกมพีค ชนะได้ยังไงบารมีเพื่อนทั้งนั้น ป้อมจะแตกแล้ว ปึ้งจบนี่แหละค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นอาญาที่จริงใจให้ทุกคนได้ชมกันนะคะแต่ว่า ก็ก็เล่นอาญาทำไมก็เล่นก็เล่นอาญาก็เป็นอาญาเออทำไมแล้วมันแล้วมันทำไม <laughs> เอ้ยแต่ภาคแปลกเหมือนกันเนาะทุกคนรู้สึกยังไงกับการที่มาดูหนูภาคเวลาตัวเองเล่น อาร์ โอ วี แล้วหนูแบบหงุดหงิดแบบเรียกอะไรวีนวีน feel แบบจริงๆหนูไม่ได้วีนจริงนะคะให้มันพอมีสีสันอยากทำให้ทุกคนขำแต่ไม่รู้มันจะขำได้หรือไม่นั่นเองนะคะก็ ฝากด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมเนี่ยหนูรับเติมคูปอง อาร์ โอ วี Free Fire Valo Roblox ก็รับนะคะทุกคนเซเปโต้ก็รับนะคะรับเยอะมากนะคะสามารถทักเฟซนี้มาได้เลยนะคะกัสนะคะทุกคนแต่ว่าถ้า พิมพ์ชื่อเฟซแล้วหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเป็นลิงก์เฟซนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย